อันนี้เป็นแผ่นแป้ง เหมือนโรตีหน้าชีสอ่ะเขาบอกว่าใครที่มาฮังการีอ่ะ
สรุปให้กูกดไหมเนี่ย
กดแล้วใครที่มาฮังการีอ่ะคือต้องลองมาชิมดูนะ
เอาเลย อะไรของมันวะ
ที่นี่น่าจะเป็นร้านขึ้นชื่ออยู่มั้ง
ไม่ใช่มันต้องทิ้งไหนถ้าทิ้งเราอ่ะ
เนี่ย แล้วก็
ที่จะให้กูกดหรือไม่กูกดยังไง
น่าจะเป็นอาหารที่ใครที่มาแล้วก็ต้องมาลองชิมดูอ่ะ
เออวันนี้ยังไม่ต้องแดกอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะลองชิมดูก่อนว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
ไม่ต้องแดกหรอกรอมันโฆษณาก่อน ปึ๊บนั่น
กินนะรสชาติเป็นไงพี่
อื
มันจะเขาบอกว่ามันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะ
ม อร่อย
ก็น่าจะอร่อยอยู่นะดูหน้าตาก็เดี๋ยวจะดูรสชาตินะ
ปัง
อืม
จะลองชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อืม
มันเป็นอาหาร ไอ้นี่เหมือนกันเขาบอกว่าใครที่มาฮังการีต้องมาลองชิมดู
อืม อืม
มันจะเค็มๆเปรี้ยวๆอ่ะ
เขาหิวหรือเปล่าวะ
ชีสอ่ะมันจะเป็นชีส
เหมือนจะหิวนะ
มองว่าเขาหิวไหมก็เขากำลังเลงขยะอยู่เขาจะลื้อ
เค็ม กับชีสเปรี้ยวแล้วก็ผสมกับไอตัวแป้งอ่ะมันก็ เหมือนกรอบนอกนุ่มในก็กินได้ค่ะอร่อยอยู่
เดี๋ยวกูจะถ่ายนะ
อย่างบ้านเมืองเนี้ยที่นี่เขาจะค่อนข้างกินอะไรที่เป็นของค่อนข้างเค็มอ่ะ ดังนั้น
แต่ละคน มันก็แย่งซีนหน้า
เจ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คือ
กล้องเขา
เจ้เดี๋ยวก่อน
แผ่น
จริงๆเลย
เจ้เร็วเร็วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนึ่งอ่ะมันก็ตกประมาณ63 บาทอ่ะ
เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวกูจะถ่ายเจ้
ก็อร่อยดีค่ะ
จับมาสิจับ
ตัวแป้งก็จะกรอบนะคะ ส่วนตัวชีสก็จะเป็นชีสเปรี้ยวกับชีสเค็มผสมกัน แต่ว่าลงตัวค่ะ ก็จะมันๆเค็มๆ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึง ถ้าใครมีโอกาสมายุโรปก็ลองมาชิมดูนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าคลิปหน้าจะไปชิมอะไรกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ